ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 999 ในใจของหยวนชิงหลิงพอจะคาดเดาได้กล่าวว่าพ่อคะไม่ต้องตรวจแล้วที่นี่ท้ายที่สุดก็เป็นโรงพยาบาลข้อมูลตัวเลขเหล่านี้ก็เก็บเป็นความลับอย่างแน่นอนไม่ได้ หนูพาพวกเขาไปสถาบันวิจัยรอบหนึ่งไปหาฟางหวูละกันค่ะ พี่ชายของหยวนชิงหลิงก็เห็นด้วยกับการพูดของหยวนชิงหลิงจึงให้ศาสตราจารย์และแม่ของหยวนชิงหลิงกลับไปก่อนพวกเขาพาเด็กทั้ง5คนมุ่งตรงไปยังสถาบันวิจัยระหว่างทางโทรศัพท์หาฟางหวูก่อน ฟางหวูรออยู่ในสถาบันวิจัยรอทุกคนมาถึงเธอจึงจัดการให้พวกเด็กๆทำการทดลองทุกอย่างค่าตัวเลขที่ได้ออกมาแม้แต่เธอเองก็อึ้งไปแล้ว ด็อกเตอร์คุณมองว่ายังไงฟางหวูมองดูเธอเอ่ยถาม หยวนชิงหลิงมองดูอย่างละเอียดครู่ใหญ่ๆจากนั้นมองดูฟางหวูรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงต้องการบอกให้หยุดแผนการนี้ ฟางหวูถอนหายใจฉันเข้าใจความหมายของคุณเพียงแต่ในใจมีความดึงดันเล็กน้อยหลายปีมานี้ก็ไม่สามารถปล่อยวางได้บางทีฉันอาจจะผิดไปแล้ว แต่ตอนนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ฟางหวูนี่จะเปลี่ยนแปลงโลก มีที่เหมือนกับเจ้าแฝดเพิ่มอีกไม่กี่คนคุณคิดว่าคุณจะเป็นคนควบคุมสถานการณ์ได้ไหม ยานี้เป็นฉันที่ค้นคว้าวิจัยออกมาฉีดบนร่างกายของฉันควบคุมร่างกายนี้จากมิติอื่นแต่ยาที่ฉันฉีดกลับกระตุ้นเซลล์บนร่างกายของเด็กๆไม่หยุดนี่ดูเหมือนเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เกิดขึ้นแล้วทันทีที่ใช้ยานี้เกินความเป็นจริงคุณคิดว่าคุณสามารถควบคุมสถานการณ์พวกนี้ได้มากน้อยเพียงใด แม้กระทั่งทำไมเป็นแบบนี้คุณก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำฉันที่ได้ฉีดยาเข้าร่างกายนำผ้าสารไปให้ลูกๆของฉันบังเอิญร่างกายที่ให้กำเนิดลูกๆของฉันไม่ได้เป็นร่างกายในเดิมทีที่ฉีดยาเข้าไปของฉันคุณทำความเข้าใจจุดนี้ได้ค่อยมาพูดกับฉันถึงปัญหาใน การค้นคว้าวิจัยต่อไปดีไหม อย่างไรเสียฟางหวูก็เป็นเจ้าอาวาสมาหลายปี อันที่จริงเรื่องหลายๆเรื่องเธอก็มองทะลุปรุโปร่งเพียงแค่เป็นความดื้อรั้นในก้นบึ้งของหัวใจนั่นสำหรับเป็นความดื้อรั้นหรือความลำบากใจหยวนชิงหลิงไม่รู้ตัวเธอเองถึงจะรู้ แต่หยวนชิงหลิงเชื่อว่าเธอจะคิดอย่างกระจ่าง อยู่เหวินเฮาดูลักษณะคลื่นเส้นชนิดนั้นค่าตัวเลขอะไรเหล่านี้ไม่เข้าใจได้ยินหยวนชิงหลิงพูดกับฟางหวูคิดว่าร้ายแรงเป็นที่สุดเท่านั้นเอ่ยถามเจ้าแฝดจะเป็นอย่างไรสมองของพวกเขาไม่ปกติ จะมีปัญหาอะไรหรือไม่ หยวนชิงหลิงมองดูใบหน้าที่ร้อนใจของเขากล่าวว่าตอนนี้สถานการณ์อะไรข้าก็ยังไม่รู้ ก็คือข้อมูลตัวเลขทั้งหมดล้วนผิดปกติพวกเขาจะมีความสามารถพิเศษบางอย่างแต่ว่าพวกเขาใช้ความสามารถพิเศษเหล่านี้แล้วจะมีผลเสียอะไรต่อร่างกาย ตอนนี้ข้าก็ไม่รู้ กล่าวอีกอย่างความจริงอะไรก็ล้วนไม่รู้รู้เพียงผิดปกติ อยู่เหวินห้าวได้ยินนางอธิบายเช่นนี้ นางล้วนไม่รู้เขายิ่งไม่สามารถรู้ได้เข้าไปใหญ่มองดูดวงตาแดงเป็นเลือดทารกที่เฉยชาทั้งสองในใจของเขาก็กังวลเจ็บปวดเดิมที่คิดว่าตั้งแต่ตั้งครรภ์จนคลอดล้วนราบรื่นไร้ที่เปรียบเจ้าแฝดน่าจะเป็นคนปกติอย่างน้อยก็สุขภาพปลอดภัยแต่ตอนนี้กลับผิดปกติยิ่งกว่าพวกเด็กๆเช่นนั้นจะทำอย่างไรดี ด็อกเตอร์รัชทายาทฟางหวูเสนอออกมาพวกท่านจำเป็นต้องทำเรื่องทะเลสาบจิ้งให้กระจ่างโดยเร็วส่งเจ้าแฝดกลับมาตรวจได้ทุกเวลานี่จำเป็นต้องใช้เวลาตรวจสอบในระยะยาวจึงจะรู้ถึงพัฒนาการทางสมองและสภาพร่างกายของพวกเขา หยวนชิงหลิงพยักหน้าฉันรู้ ฉันจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อทำความเข้าใจทะเลสาบจิ้ง เธอมองดูพวกเด็กๆนึกถึงคำพูดของไทเฮา ตอนนี้ได้เอาความหวังส่วนใหญ่ฝากฝังไว้บนตัวของพวกเด็กๆหวังว่าพวกเขาจะมองเห็นความหมายที่เป็นตัวแทนของกระแสน้ำวนเหล่านั้น ก่อนหน้าที่จะออกจากสถาบันวิจัยอยู่เหวินเฮาได้เอ่ยกับหยวนชิงหลิงอย่างกระทันหันว่าข้าสามารถดูเจ้าในเดิมทีได้หรือไม่ หยวนชิงหลิงตะลึงเล็กน้อยมองดูเขาท่านอยากดู ข้าเคยเห็นลักษณะในเดิมทีของเจ้าจากบนรูปถ่ายแต่ข้าอยากเห็นตัวจริงๆของเจ้าความจริงในใจของเขาสับสนมากเขาได้หลงรักผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาทุกเรื่องที่นางได้เผชิญเทียบกับการแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทของเขาการแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทจะนับอะไรได้อีก หยวนชิงหลิงกล่าวเบาๆได้ข้าพาท่านไปดู ร่างกายของนางก็วางอยู่ในช่องแช่แข็งสามารถมองเห็นได้ผ่านกระจกดวงตาสองข้างของนางปิดสนิทบนศีรษะเชื่อมต่อด้วยเส้นมากมายสีหน้าขาวสะอาดสวนบริสุทธิ์นิ่งสงบราวกับนอนหลับเช่นนั้น ช่องแช่แข็งสามารถเปิดได้ครู่เดียวชั่วครู่เดียวอุณหภูมิจะไม่เพิ่มขึ้น ดังนั้นฟางหวูจึงเปิดให้เขาครู่หนึ่งให้เขามองเห็นได้ชัดเจนหน่อย ความเย็นถาโถมมาทั้งร่างของเขาสันเทาด้วยความหนาวเหน็บยื่นมือออกไปปลายนิ้วสัมผัสใบหน้าของนางเบาๆรู้สึกเย็นยะเยือกผิดปกติจิตใจเจ็บปวดขึ้นอย่างฉับพลันไม่อาจสกัดกั้นน้ำตาได้ชั่วขณะแทบจะเอ่อล้นออกจากเบ้าตา แต่หยวนชิงหลิงในขณะที่ปลายนิ้วของเขาสัมผัสบนใบหน้ามีความรู้สึกลูบคลำเห็นได้ว่าร่างกายทั้งสองร่างมีความเชื่อมโยงถึงกันต่อการสัมผัสบางอย่างจริงๆเขาเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำแต่พยายามยิ้มให้เธอข้าจะจำเจ้าไว้หลังจากนี้หากว่าข้าหาเจ้าไม่พบแล้วข้าจะรู้ว่าเจ้าอยู่ในนี้รอข้าข้าก็ไม่กลัวแล้ว พี่ชายของหยวนชิงหลิงหันหลังในตาก็แดงก่ำขึ้นอย่างฉับพลัน ช่องแช่แข็งปิดลงช้าๆอยู่เหวินเฮาชำเลืองมองอีกแวบหนึ่งอย่างอาลัยอาวรณ์แล้วมองดูหยวนชิงหลิงราวกับทั้งสองคนสามารถทับซ้อนกันได้เช่นนั้นคงอยู่เหมือนดั่งภูเขาในก้นบึ้งจิตใจของเขา ออกจากสถาบันวิจัยคืนนี้ต้องการออกไปกินข้าว ดังนั้นจึงได้เชิญฟางหวูด้วย พี่ชายของหยวนชิงหลิงจองห้องเหมากินอาหารทะเลสั่งอาหารโต๊ะใหญ่ๆโต๊ะหนึ่งฟางหวูกินอาหารเจคุ้นชินแล้วก็ไม่ค่อยชอบกินเนื้อมากนัก ดังนั้นพี่ชายของหยวนชิงหลิงจึงสั่งอาหารเจให้เธอสองอย่าง เพราะเรื่องของเจ้าแฝดผู้อาวุโสทั้งสองมีความสนุกสนานไม่มากนักมักจะเป็นห่วงเจ้าแฝดเป็นอย่างมากอยู่เสมอ คนสองคนคนหนึ่งอุ้มหนึ่งคนไม่ยอมวางลงกินข้าวก็อุ้มไว้ เจ้าแฝดน่าเอ็นดูดื่มนมผงแล้วก็หลับไปในอ้อมแขนคุณตาคุณยายตื่นแล้วก็กลอกตามองไปรอบๆแต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยเห็นพวกเขาวุ่นวายมาก่อน แม่ของหยวนชิงหลิงป้อนยามามี่เป็นยาแก้อาการท้องเสียให้เจ้าแฝดเล็กน้อยมักจะรู้สึกว่าลำไส้ของพวกเขาไม่ดีอยู่เสมอเจ้าแฝดให้อะไรก็ดื่มอะไรอึกๆกินหมดไปแล้วหลับต่อ พ่อคะแม่คะวางพวกเขาลงกินข้าวเถอะค่ะหยวนชิงหลิงเห็นพวกเขาไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่สนใจเพียงดูแลเจ้าแฝดเท่านั้น แม่ของหยวนชิงหลิงตาแดงโบกมือพวกเธอกินไม่ต้องสนใจพวกเราฉันก็ไม่หิวด้วยฉันแค่อุ้มอุ้มอุ้มได้อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้ว พรุ่งนี้ก็ต้องกลับแล้ว คำพูดนี้ทำให้ทุกคนเศร้าใจขึ้นมาทันทีหยวนชิงหลิงวางตะเกียบลงช้าๆก็กินไม่ลงแล้ว ก่อนหน้าที่อยู่เหวินเฮาจะมาก็เป็นกังวลนาทีที่จากไปตอนนี้เห็นทุกคนล้วนเศร้าใจแม้แต่ข้าวก็กินไม่ลงแล้วหากว่าบรรยากาศเช่นนี้ต่อเนื่องไปถึงพรุ่งนี้เช่นนั้นก็เสียเวลาที่ยังเหลืออยู่ในวันนี้แล้ว เขาขยิบตาให้พวกเด็กๆซาลาเปาเฉลียวฉลาดเข้าใจได้ทันทีมองดูแม่ของหยวนชิงหลิงอย่างน่าสงสารคุณยาย ตอนนี้ท่านไม่ชอบซาลาเปาแล้วชอบแต่น้องชายแล้วหรือ แม่ของหยวนชิงหลิงตะลึงเล็กน้อยมองดูใบหน้าที่ขุ่นเคืองน้อยใจเหมือนกันของเด็กทั้งสามตระหนักได้ในพริบตาว่า2วันนี้ให้ความเอ็นดูเพียงแค่กับเจ้าแฝดเท่านั้นเพิกเฉยกับพวกเด็กๆไปแล้วรีบกล่าวด้วยความปวดใจจะเป็นไปได้ยังไงคุณยายล้วนรักและเอ็นดูเหมือนกัน เช่นนั้นคุณยายป้อนให้กินข้าวเหนียวเดินยกชามเข้าไปกล่าวด้วยเสียงเล็กๆของเด็กเกาะติดอยู่ข้างกายของคุณยาย คนชราทั้งสองรีบวางเจ้าแฝดกลับลงในรถเด็กอ่อนดูแลนายท่านตัวน้อยทั้งสามขึ้นมาแล้วทางหยวนเอาใจใส่ตัวเองกินแล้วก็ยังเรียกให้คุณตาคุณยายกินด้วยซาลาเปารับผิดชอบปรับบรรยากาศรังแกข้าวเหนียวและทางหยวนเป็นบางครั้งท่าทางของอยู่เหวินเฮาต้องการตีคนชราทั้งสองรีบปกป้องไว้บรรยากาศนี้กลมกลืนกันขึ้นมาแล้ว หยวนชิงหลิงมองดูพ่อลูกสี่คนช่างร่วมมือกันได้อย่างราบรื่นมากเชียว ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1000 กินอาหารค่ำแล้วฟังหวูและหยวนชิงหลิงสนทนากันด้านนอกเธอกล่าวต่อหยวนชิงหลิงคุณถามที่มาความเกี่ยวข้องของฉันกับหงเย่มาตลอด ฉันบอกคุณได้คุณตาของหงเย่เคยช่วยฉัน ตอนนั้นฉันเพิ่งจะข้ามเวลาไปแม้แต่กินข้าวก็เป็นปัญหาเขารับฉันไว้เอาเสบียงอาหารของตัวเองมอบให้ฉันทั้งหมดตอนนั้นเขาเพิ่งจะแต่งงานภรรยาตั้งครรภ์แล้วในครอบครัวยากจนจนไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อขายต่างหูคู่หนึ่งที่เป็นสินสมรสติดตัวของภรรยาของเขาเชิญหมอมารักษาบาดแผลให้ฉันบุญคุณนี้ฉันจำจนถึงทุกวันนี้ คุณตาของหงเย่แต่ฉันจำได้ว่าสภาพแวดล้อมในครอบครัวแม่ของหงเย่ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเมื่อก่อนเจ้าห้าได้ตรวจสอบเรื่องราวในชีวิตแม่ของหงเย่มาก่อนแม้ว่าเดิมทีจะไม่ใช่ตระกูลที่ร่ำรวยสูงส่งแต่ก็เป็นคนในครอบครัวที่มีฐานะ พวกเขาหนีตามกันออกไปในครอบครัวไม่ยอมรับโดยสิ้นเชิงฟางหวูพูดถึงเรื่องในอดีตยังคงมีความรู้สึกซาบซึ้งหลังจากนั้นลูกสาวของเขาเกิดเรื่องจึงพาลูกหนีกลับเป่ยถังไปอีก เพราะเวลานั้นฉันอยู่ในเมืองหลวงและไม่รู้เรื่องเหล่านี้กระทั่งหลังจากนั้นตอนที่ฉันอยากไปตามหาพวกเขาพวกเขาก็เสียชีวิตแล้วฉันได้ยินมาว่าหงเย่ได้ถูกส่งไปที่กระดูกมนุษย์หมาป่า จึงแอบเข้าไปตามหาเขาอยากพาเขาออกไปขณะที่ฉันไปเป็นตอนที่ลิงแทบจะไม่ไหวพอดี เขาให้ฉันพาลิงออกไปซ่อนด้านบนยอดเขาหมาป่าหิมะแช่แข็งไว้ ลิงเป็นคนใกล้ชิดคนเดียวของเขา ดังนั้นเขาต้องการช่วยลิงไว้ยาที่คุณค้นคว้าวิจัยเป็นเพียงความหวังเดียว แต่นั้นไม่รู้ว่าคุณจะข้ามเวลามาโดยสิ้นเชิงก็รู้ว่าเป็นความหวังรำไรแต่เขาก็ไม่ยอมละทิ้ง หยวนชิงหลิงคิดไม่ถึงว่าจะเป็นแบบนี้อดที่จะตะลึงงันไปไม่ได้ ทีแรกบอกว่าฉันไม่รู้ประโยชน์ใช้สอยของเขาเพราะรู้สึกว่าตั้งแต่ต้นจนจบเป็นเรื่องระหว่างหงเย่และลิงแต่คุณเข้าใจผิดว่าเขามีเจตนาที่ไม่ดีแอบแฝงมาตลอด หงเย่ในตอนนี้เปลี่ยนเป็นยังไงฉันไม่รู้ แต่เขาเมื่อก่อนแม้ว่าจะเต็มไปด้วยความแค้น แต่ในใจกลับมีจุดที่อ่อนโยนเสมอ ฉันบอกว่ารอจนเมื่อค้นคว้าวิจัยยาออกมาฉันจะถามคุณก่อนให้คุณเอาตามการสังเกตที่คุณมีต่อหงเย่มั่นใจว่าสามารถให้ได้หรือไม่ฉันจึงจะให้เพราะฉันไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าเปลี่ยนไปจนมีความทะเยอทะยานมาก แต่ตอนนี้ไม่มีความจำเป็นนี้แล้วพูดให้คุณฟังก็เท่านั้น ลิงบอกเขาเรื่องการค้นคว้าวิจัยยาของฉันและเป็นลิงที่บอกว่ายาสามารถช่วยเขาได้ ฟางหูกล่าวลิงบอกเรื่องราวมากมายกับเขา แต่ลิงไม่ได้ให้เขาไปหายาเป็นเขาเองที่ยังคงเก็บความดื้อรั้นนี้ไว้ในใจเขาเข้าควบคุมคนสอดแนมของหงเล่ ผิวเผินเพื่อแทรกเข้าประเทศอื่นสืบสวนด้านการทหารแต่ความจริงเขาได้บอกให้คนสืบเรื่องนี้อย่างลับๆโดยตลอด เริ่มแรกมีการค้นพบในแคว้นต้าโจวเพราะการแสดงออกอย่างที่ผิดปกติของงอไทเฮาหลงและจินหนิงจวินจู่ทำให้เขาตัดสินใจผิดไปแล้วแต่เขาเคยเข้าใกล้จินหนิงจวินจู่พบว่าไม่ใช่และเขาก็ไม่มีปัญญาที่จะเข้าใกล้ไทเฮาได้สุดท้ายการปรากฏตัวของคุณดึงดูดความสนใจของเขาแต่ว่าตอนแรกเริ่มก็ไม่ได้มั่นใจมากนัก ดังนั้นจึงอยู่ในขั้นตอนการหยั่งเชิงมาโดยตลอดและค่อยๆเอาหัวใจของเรื่องราวเคลื่อนจากแคว้นต้าโจวมาเป่ยถัง หยวนชิงหลิงได้ฟังคำพูดของฟางหวูนึกเชื่อมโยงก่อนหลังขึ้นมามีความน่าเชื่อถือมากจริงๆลิงเป็นผู้เดียวที่ให้ความอบอุ่นแก่เขาหลังจากที่แม่ของเขาเสียชีวิตเขาวางไม่ลงฟางหวูถอนหายใจเบาๆชำเลืองมองหยวนชิงหลิงฉันกับเขาประสบเคราะห์กรรมเหมือนกัน ฉันก็มีคนที่วางไม่ลงต้องการยาชนิดนี้แต่ฉันรู้ว่าทำให้คุณหวั่นไหวไม่ได้ แม้ว่าคุณเองจะประสบกับความยากลำบากใหญ่หลวงเหมือนกัน ก็กลัวเพียงว่าคุณก็จะไม่เปลี่ยนใจ นางพูดจนเศร้าโศกแต่กลับยิ้มเจือนอันที่จริงแม้ว่าฉันจะได้ยาชนิดนั้นมาจริงๆฉันก็ส่งกลับไปไม่ได้ ก็ช่างเถอะคุณพูดถูกการเกิดและตายจากเดิมทีก็เป็นเรื่องทั่วไปของคนจะเพราะความเห็นแก่ตัวของตัวเองไม่สนใจส่วนรวมได้ยังไงไม่กี่ปีมานี้ที่ฉันอยู่เป่ยถังมองเรื่องราวของโลกอย่างทะลุปรุโปร่งเดิมทีก็เข้าใจอยู่แต่ว่าความดึงดันที่ลึกซึ้งฉันก็วางไม่ลง หยวนชิงหลิงไม่เคยเห็นฟางหวูเศร้าโศกเจ็บปวดขนาดนี้มาก่อนเธอไม่รู้ว่าจะปลอบใจยังไงแต่ก็เป็นเหมือนที่ฟางหวูกเล่านางไม่สามารถเปลี่ยนใจได้แม้ว่าตัวนางเองจะประสบกับภัยพิบัติใหญ่ จากลากับฟางหวูตลอดทางที่นั่งรถกลับไปหยวนชิงหลิงล้วนนิ่งเงียบยืนยันได้แล้วว่าหงเย่ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อแคว้นต้าโจวหรือแม้แต่อาณาเขตประเทศของเป่ยถังก็ไม่ได้ทำให้เธอโล่งใจ เพราะว่าความปรารถนาที่ไม่ได้มาจะทำให้คนคลุ้มคลั่งหงเย่มีความยึดติดกับลิงล้ำลึกขนาดนี้หากรู้ว่าการค้นคว้าวิจัยทุกอย่างถูกนางทำลายใครจะรับรองได้ว่าเขาจะไม่คลุ้มคลั่งลุกขึ้นมาทำลายทุกอย่างล่ะ ตอนกลางคืนพวกเขาสามีภรรยาพาเจ้าแฝดเข้านอนเจ้าแฝดเข้านอนอย่างรวดเร็วนานแล้วก่อนหน้าที่จะนอนได้หยดยาหยอดตาให้พวกเขาแล้วเส้นสีแดงเลือดจางไปหน่อยแล้วก่อนหน้าที่เจ้าแฝดจะนอน มือน้อยๆดังแขนเสื้อของหยวนชิงหลิงไว้หลังจากนอนแล้วก็ไม่ได้ปล่อยทันทีนี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อน ในสมองน้อยๆของพวกเจ้าแอบซ่อนศักยภาพไว้มากมายเพียงไรกันแน่เป็นพวกเจ้าที่ช่วยแม่ไว้ใช่หรือไม่หยวนชิงหลิงลูบใบหน้าน้อยๆกล่าวพึมพำ อยู่เหวินเฮากอดนางจากทางด้านหลัง เอ่ยถามด้วยความกังวลลูกๆจะมีอันตรายหรือไม่ ดูจากตอนนี้ไม่มีแต่เจ้าแฝดจำเป็นต้องอบรมสั่งสอนให้ดีมั่นใจว่าพวกเขาจะมีแนวคิดแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้อย่างถูกต้องไม่เช่นนั้นจะทำให้เป่ยถังเกิดหายนะ อยู่เหวินเฮาดึงให้นางนั่งลงสีหน้าจริงจังราวกับว่าได้ผ่านการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วรอบหนึ่งกล่าวต่อหยวนชิงหลิงรอให้สถานการณ์ของหนานเจียงสงบแล้ว ข้าอยากปลูกฝังคนผู้หนึ่ง หยวนชิงหลิงกล่าวตอนนี้ไม่ใช่ว่าท่านเริ่มปลูกฝังคนกลุ่มหนึ่งแล้วหรือข้าจำได้ก่อนหน้านี้ท่านเคยพูด ไม่ใช่กลุ่มคนข้าอยากปลูกฝังฮ่องเต้ในอนาคตของเป่ยถังผู้หนึ่ง หยวนชิงหลิงสีหน้างงงันฮ่องเต้ทำไม อยู่เหวินเฮากล่าวอย่างระมัดระวังรอบคอบจากเรื่องของเจ้าแฝดทำให้ข้าเกิดความคิดนี้ขึ้นอย่างฉับพลันยังไม่ได้วิเคราะห์อย่างหนักแน่น แต่ข้าคาดว่าจะต้องไปทำจริงๆยายหยวนมีปัญหาหนึ่งเจ้าเคยคิดหรือไม่หากว่าข้าเป็นฮ่องเต้เช่นนั้นสุดท้ายลูกๆของพวกเราต้องมีคนหนึ่งที่เป็นฮ่องเต้ตอนนี้ดูว่าเป็นซาลาเปาแต่ว่าลูกชายทั้ง5คนล้วนมีฝีมือความสามารถหากว่าพวกเขามีหนึ่งในนั้นอยากจะได้ตำแหน่งฮ่องเต้ของซาลาเปาเปาล่ะ ทำไมหยวนชิงหลิงจะไม่เคยคิดถึงปัญหานี้พวกเขาพี่น้องไม่กี่คนก็เคยรบราฆ่าฟันกันไปข้างหนึ่งเพราะตำแหน่งฮ่องเต้แม้ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์โดยรวมจะกำหนดออกมาแล้ว แต่พี่ใหญ่ก็ยังพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าพี่สี่ความคิดไม่แน่นอนเรื่องพี่น้องปัดแข้งปัดขากันเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวหากว่าอนาคตลูกชายทั้งห้าของนางเพื่อตำแหน่งฮ่องเต้แล้วไม่สนใจความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องนางยอมตายก็ไม่ยอมเห็นด้วยตาของตัวเอง อนาคตพวกเขาจะมีกลยุทธ์ที่โดดเด่นปราดเปรื่องหรือไม่ข้าไม่กล้าพูด แต่ฝีมือความสามารถต้องมีเป็นแน่ โดยเฉพาะเจ้าแฝดวันนี้พวกเขาสามารถรับรู้ได้ถึงความอันตรายของเจ้ากระทั่งช่วยเจ้าโดยกั้นจากกลางอากาศ เรื่องเหล่านี้ก่อนหน้านี้ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน ช่างทำให้ตกตะลึงเกินไปแล้วยายหยวนข้าไม่สามารถเสี่ยงได้ ไม่สามารถเอาชีวิตของลูกชายและอนาคตของเป่ยถังมาเสี่ยงได้ฮ่องเต้นี้ข้าไม่ได้เป็นก็ได้ หยวนชิงหลิงกล่าวเบาๆแต่ว่าเสด็จพ่อต้องไม่เห็นด้วยแน่ ไม่พูดกับเขาก่อนข้าจะสังเกตการเป็นการส่วนตัว ดูว่าใครมีความสามารถเป็นฮ่องเต้ได้ อยู่เหวินเฮาคิดแล้วคิดอีกตอนนี้น้องสิบยังเล็กยากที่จะพูดพี่ใหญ่กับพี่รองล้วนไม่ได้พี่ใหญ่มีความเห็นแก่ตัวอย่างหนักไม่มีความรับผิดชอบพี่รองตัดสินใจไม่เฉียบขาดและความคิดไม่ได้อยู่ที่ราชสำนัก ตอนนี้ยากที่จะมุมานะบากบั่นก็เป็นเพราะท่านพี่สะใภ้รองควบคุมพี่สามไม่ต้องพูดแล้วเขาอยู่ในกองทัพคุ้นชินแล้วนิสัยไม่ชอบพิธีรีตองไม่รับการถูกบังคับน้องเจ็ดก็ไม่ได้น้องเจ็ดทำงานด้วยความรู้สึกไม่มองการไกลน้องแปดไม่ต้องเอ่ย ดังนั้นเป็นพี่สี่กับน้องหกและน้องเก้า ท่านคิดจะเลือกหนึ่งคนในพวกเขาทั้งสามออกมาหยวนชิงหลิงเอ่ยถาม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ